ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันศุกร์วันที่เก้าเดือนที่หก ในหัวข้อเรื่อง สำแดงความชอบธรรมของคุณด้วยการให้ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม สองโครินธ์บทที่เก้าข้อที่แปดฉบับ ที พี ที ใช่แล้ว พระเจ้าทรงพร้อมเหลือเกินที่จะประทานพระคุณทุกรูปแบบอย่างท่วมท้นแก่ท่านทั้งหลาย เพื่อว่าท่านจะมีทุกสิ่งมากเกินพอ ทุกขณะและทุกวิถีทาง พระองค์จะทรงให้ท่านมีความอุดมสมบูรณ์ในสิ่งดีทุกอย่างที่ท่านทำ พี่น้องคะ วิธีหนึ่งในการดำเนินชีวิตที่มีอิทธิพล เกียรติและผลกระทบในอาณาจักรของพระเจ้า คือการเป็นผู้ให้อย่างแท้จริง อย่างเอื้อเฟื้อเพื่อข่าวประเสริฐ เป็นแรงบันดาลใจอย่างยิ่งที่ได้เห็นผู้ที่มีความกระตือรือร้นสูงสุดในการเผยแพร่ข่าวประเสริฐไปทุกซอกทุกมุมของโลก จงมองตัวเองว่าเป็นผู้รับผิดชอบในการเข้าถึงทุกคนในโลกของคุณและในภูมิภาคอื่นๆ ด้วยข่าวประเสริฐก่อนที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จกลับมา ลองนึกถึงคำพยานที่น่าประทับใจที่หนังสือเฝ้าเดี่ยวพระวจนะแห่งความจริงมีอยู่ในทุกภาษาที่เป็นที่รู้จักและกำลังใช้งานอยู่ทั่วโลก ทำให้เป็นเนื้อหาที่มีการแปลมากที่สุดในโลก สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะว่าหลายคนทั่วโลกหาโอกาสให้เวลาและทรัพยากรของตนเพื่อให้ผู้คนหลายพันล้านคนสามารถอ่านข่าวสารของข่าวประเสริฐในภาษาแม่ของตนได้ คุณสามารถเลือกเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนี้ได้แล้ววันนี้ พระคัมภีร์กล่าวว่า ตามที่เขียนไว้ว่า เขาแจกจ่ายเขาให้แก่บรรดาคนยากจน ความชอบธรรมของเขาดำรงอยู่เป็นนิจ และพระองค์ผู้ประทานเมล็ดพืชแก่คนที่หว่าน และอาหารแก่คนที่กิน ก็จะประทานเมล็ดพืชแก่พวกท่าน และจะทรงเพิ่มพูนเมล็ดพืชของท่าน ทั้งจะทรงให้การเก็บเกี่ยวแห่งความชอบธรรมของท่านเจริญขึ้น สองโครินธ์บทที่เก้าข้อที่เก้าถึงสิบ พี่น้องคะ การให้คือความชอบธรรม และโดยการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความชอบธรรม คุณก็จะบังเกิดผลของความชอบธรรม พระองค์ตรัสว่า ความชอบธรรมของเราดำรงอยู่เป็นนิจ ใช่ พระคริสต์ได้ทรงสร้างคุณให้เป็นคนชอบธรรม แต่มีผลของความชอบธรรม ซึ่งมาจากการกระทำแห่งความชอบธรรมของคุณ การงานแห่งความชอบธรรม คือเมล็ดพันธุ์แห่งความชอบธรรม และโดยหลักแล้วจะแสดงออกมาในการให้ของคุณ สิ่งเหล่านี้จะกลับมาพร้อมกับการเก็บเกี่ยวที่อุดมสมบูรณ์ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณที่ทำให้พระคุณทุกอย่าง ความโปรดปรานทุกอย่างและพระพรฝ่ายโลก มาสู่ข้าพระองค์อย่างล้นเหลือ เพื่อข้าพระองค์จะพอเพียงในตัวเองอยู่เสมอ และภายใต้ทุกสถานการณ์ และความจำเป็นทุกอย่าง ครอบครองอย่างเพียงพอ จนไม่จำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือ หรือสนับสนุน ได้รับการจัดเตรียมไว้มากมาย สำหรับการดีทุกอย่าง ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า จงสำแดงความชอบธรรมของคุณด้วยการให้ และการให้คือความชอบธรรม และโดยการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความชอบธรรม คุณก็จะบังเกิดผลของความชอบธรรมค่ะ และโดยหลักแล้วจะแสดงออกมาในการให้ของคุณ สิ่งเหล่านี้จะกลับมาพร้อมกับการเก็บเกี่ยวที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์